โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่า
โย่ <laughs> เฮ้ยสวัสดีครับผมLizardFirst จริงๆคลิปนี้มันควรจะเสร็จตั้งแต่วันที่2นะ แต่ว่า <laughs> ลืมอัดแล้วก็ลืมไปเลย ตอนนี้กำลัง ฝึกตัดต่ออยู่นะ คลิปนี้มันเป็นคลิปดองอะไว้คลิปหน้าแล้วกันไว้ตัดดีๆคลิปหน้าโอเค ไปดูกันต่อเลย
เอาเลยใบจะเอาเชื่ออะไรกันนะ <coughs> แล้วคือเราไม่มีหินปีศาจเลยแม้แต่อันเดียวอะ <laughs> เราไม่มีหินเลยนะต้องแบบลุ้นดวงหน่อยแล้วล่ะ พาเสาว่าจะโดนเท่าไหร่10ใบแรกก็ยังไง ยังไงไม่มีอะไรเลย โอ้โน เออก็ดีเหมือนกัน ดีมากเลยไม่มีอะไรมาเลย30เออมันจะไม่มีอะไรจริงดิ40ใบไม่ไฟฟ้า โอ้แย่แล้ว <coughs> 50ใบโอ้ double S double SR มาทำไมโอ้ย โอเคโอเคโอเค เปลี่ยนได้หินไอ้นี่มากกว่านะอันนี้ก็ไม่เป็นไรได้อยู่ ยังไง60ใบ โอ้ไม่มีเลย80ใบ เกลือเหมือนเดิมแหละ90ใบ โอ้โหไม่มีอะไรเลย100 120เฮ้ยโอ้โหสีทอง110ใบยังไง เอ้ยมีอะไรจริงโอ้ โดดแบบนี้แน่นอน มีเหี้ยอะไรเลย โอ้โหยิบปีศาจครับจริง มาหน่อยไอหินหน้ากิโลเนี่ยเฮ้ย โอ้โหเกลือจัด แล้วมันโคตรเกลืออะไรยังไงล่ะ150ยังไง อืดมันมีเหี้ยอะไรเลย160ไป มันยังไง อืดยังไง170เหี้ย180เฮ้ยมาหน่อยเฮ้ยโหล โอ้190ไปรอให้มันออกกับหินอันนี้ก่อนค่อยไปกดรับ เชี่ย ไม่เหี้ยอะไรมาเลย190ใบ มาหน่อยโอ้ โอ้ในสุดขอบคุณมาก โอเค แบบจริงปึ๊บรับมา <coughs> เรามี5ก็คือ เราขาดอันเนี้ยหินปีศาจ1แล้วก็ หินพัฒนา1ขาดอย่างละ1 เอออะไรขโมย infinity 220ขอหินเกโรปุ๊บจบเลย จบเลยสองจบเลยแหละหินเกโรออก หินเกโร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 240ยังไงมันต้องมาแล้วพี่หินเกโร ยังไงก็ต้องเปิดครบ300เลยพี่ โอ้อีก50ใบ เก็บทันบอล part 2มาเพราะเราจับเจนอสด้วยอาจจะไม่ทันนะเนี่ย เผลอไม่ทันบอลทัสนี่ก็โอ้โหกะว่าจะเอาบอลเจนอส part 1แล้วก็บอล part 2หน่อยเออเฮ้ยเกลือแล้วเกลือเกลือมาออกมาตอนนี้กูโกรธนะเว้ยโกรธสัสๆเลย อย่ามานะ ถ้ามาขอเป็นหีบปีศาจอ่ะอีก10ใบอีก10ใบ ดูดองมาตั้งนานเชยยังไงเออวันนี้เฮียอะไรกันเออโอ้การันตีมาจริง
Memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas.